นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มัจจุราชไร้หัวใจ ตอนที่แปด มะลิ ผู้อ่อนเดียงสาหลบตาคมเข้มสีเขียวอมเทาด้วยความไม่คงทนกับสายตาของเขา เธอไม่ชอบมองสบตาของเขาเพราะเธอไม่รู้ความหมายของมัน และเขามักจะใช้ดวงตาคู่นั้นมองจ้องสบตาเธอจนเธอต้องเป็นฝ่ายหลบเขาเสียก่อนทุกทีไป ชาร้อน มาเรีย ชายหนุ่มสั่งเสียงอันสุภาพ ค่ะ คุณเนท มาเรียรีบก้มหน้าออกไปจากบริเวณนั้นทันที หญิงสาวอีกคนที่หลบตาเขาจึงเห็นเท้าของเขาที่เดินตรงเข้ามาในบริเวณซุ้มที่เธอกำลังนั่งจิบช็อกโกแลตร้อน คุณพ่อพูดถูก คุณคือแขกผู้มีเกียรติที่พวกเราควรให้การต้อนรับเป็นอย่างดี น้ำเสียงของเขานุ่มนวลและอ่อนโยน ราวกับเป็นคนละคน หญิงสาวช้อนสายตาขึ้นไปสบตาเขาอย่างไม่แน่ใจ ความวิววาบเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อได้สบตากับเขา ราวกับมีแรงดึงดูดอันทรงพลัง จนเธอไม่สามารถต้านทานได้ ใบหน้าของเธอร้อนผะผ่าว ไม่รู้ทำไมเธอถึงต้องเขินอาย ยามเมื่อได้สบตาเขา เธอรีบก้มหน้าลง ขยับตัวเพื่อคลายความอึดอัด ขอบคุณค่ะ ที่ทุกคนที่นี่ให้เกียรติฉัน และให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยมั่นคงนัก ชายหนุ่มดึงเก้าอี้ออก เขานั่งลงตรงนั้น ตรงข้ามกันกับเธอเลย ชนิดที่ไม่ต้องเชิญ ความรู้สึกร้อนวูบวาบยังไม่ทันหายไป หญิงสาวร่างบางยังคงรู้สึกได้ว่าเขายังคงสำรวจตรวจตาเธอไปทั้งเรือนกาย ทำตัวตามสบายเถอะนะ ผมคิดว่าคุณคงมีความสุขเมื่อได้อยู่ที่นี่ แม้จะนึกแปลกใจที่จู่ๆเขาก็หันมาพูดดีด้วย ทั้งน้ำเสียงและกิริยาของเขาก็สุภาพมากขึ้น อบอุ่นมากขึ้น อ่อนโยนและเป็นมิตร จนหญิงสาวโล่งใจ ชายหนุ่มเจตนาส่งรอยยิ้มให้เธอครั้งหนึ่ง และนับเป็นรอยยิ้มที่ไม่สร้างความหวาดหวั่นให้กับเธอ จนหญิงสาววางใจและพลอยชื่นใจไปกับมิตรภาพที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ใช่ เธอคาดว่า เธอคาดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น คงดีไม่น้อย ถ้าหากเขาและเธอจะผูกมิตรไมตรีจิตต่อกันอย่างนี้ เพราะอย่างน้อยมะลิคิดว่าระหว่างเธอกับเขาคงน่าจะเข้าใจความรู้สึกของกันและกันอยู่บ้าง ในฐานะที่เป็นลูกกำพร้าด้วยกันทั้งคู่ เขาก็ดูแก่กว่าเธอไม่กี่ปี จะเป็นอะไรไป ถ้าเธอจะผูกมิตรกับเขา คุณพ่อสั่งให้ผมทำตัวเป็นสุภาพบุรุษกับคุณ และท่านมอบหมายให้ผมเป็นคนพาคุณไปเที่ยวเมืองนี้ เนธานจงใจเอ่ยย้ำคำสั่งของบิดาออกมาอย่างหน้าตาเฉย แต่ต้องหยุดชะงักไปเมื่อเห็นมาเรียเดินเข้ามา เนธานปล่อยให้สาวใช้ทำหน้าที่ของหล่อนอย่างนอบน้อม จากนั้นจึงขอตัวเข้าไปทำงานในคฤหาสน์ต่อ ขอบคุณค่ะ ท่านวิลให้เกียรติฉันมากมายเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ต้องพาฉันออกไปไหนก็ได้ เพราะฉันเองก็มาที่นี่ เพราะมาทำธุระบางอย่างกับท่านเท่านั้น และฉันคิดว่าคงเสร็จธุระในภายในเวลาอีกไม่กี่วัน จากนั้นฉันจะกลับเมืองไทยแล้ว หญิงสาวเอ่ยออกมาด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน เมื่อเนธานได้ยินเช่นนั้น มันก็ทำให้เขายิ้มมุมปากออกมาอย่างเยาะหยัน ธุระอย่างนั้นเหรอ เชอะ ธุระของเธอคือการกระโดดขึ้นเตียงกับพ่อของเขายังไงล่ะ แม่แกะน้อย เนธานนึกอย่างสมเพชในใจ แต่จะดีกว่า แต่จะดีกว่านะครับ ถ้าหากคุณได้ออกไปชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามของกรุงลอนดอน เนธานแนะนำอย่างเสแสร้ง ไม่บ่อยนักหรอกที่เขาจะเสวนากับผู้หญิงอย่างเธออย่างเป็นมิตรเช่นนี้ ค่ะ นับเป็นโอกาสอันดีเหลือเกิน แต่ฉันคิดว่า เอ่อ หญิงสาวเอ่ยออกมาอย่างนึกอึดอัดใจ เธอไม่กล้าปฏิเสธเขาไปตามตรงว่าเธอไม่เคยพิศวาสสถานที่อันเอิกเกริก ฟุ้งเฟ้ออย่างนี้เลยจริงๆ ถึงแม้ว่ากรุงลอนดอนจะเป็นเมืองน่าเที่ยวโอ่อ่า นักท่องเที่ยวต่างอยากมาเที่ยวชมเมืองแห่งนี้กันมากมาย แต่สำหรับเธอกลับคิดว่ามันดูวุ่นวายจนเกินไป กรุงลอนดอนมีสถานที่สวยงามมากมาย ผมคิดว่าคุณคงชอบ เขายังคงคะยั้นคะยอ เหมือนต้องการให้เธอออกไปกับเขาจริงๆ หญิงสาวนิ่งคิด มันอาจจะเสียมารยาทถ้าหากเธอเอาแต่ใจตนเอง ไม่ยอมออกไปเที่ยวชมสถานที่ และเมืองของเจ้าบ้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่หญิงสาว ควรกระทำที่สุดคือ ยินยอมทำตามเจตนารมณ์ของผู้เป็นเจ้าบ้าน เธอควรออกไปแสดงความชื่นชมยินดีตามคำเชิญชวนของเขา ก็ได้ค่ะ ฉันยินดีออกไปเที่ยวกับคุณ หญิงสาวรับคำพร้อมรอยยิ้ม อ้อ อีกอย่างนะครับคุณจัสมิน ผมมีเรื่องอยากจะแจ้งให้คุณทราบอย่างหนึ่งว่า อีกสองวันผมจะชวนคุณไปงานเลี้ยงของท่านดยุคกับผมด้วย เนธานพูดออกมาอย่างหน้าตาเฉย เขาทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรนะคะ คุณจะพาฉันไปงานเลี้ยงด้วยอย่างนั้นหรือ หญิงสาวอุทานด้วยความตกใจ ขณะที่เนธานนึกสงสัย ว่าทำไมเธอถึงต้องอุทานออกมาด้วยอาการตื่นตระหนกด้วย ทั้งที่เธอควรจะชอบงานสังสรรค์ แต่เขาก็พยักหน้ารับ ครับ ไหนๆ คุณก็มาเป็นแขกของผู้ทรงเกียรติของบ้านหลังนี้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็มีเกียรติและเหมาะสมกับงานเลี้ยงของท่านดยุคเช่นกัน เนธานยิ้มกริ่ม หากแต่เป็นรอยยิ้มที่ทำเอาลมหายใจของหญิงสาวสะท้านไหว เหมือนเธอจะเดาออกว่าตอนนี้เนธานมีแผนอะไรอยู่ในใจของเขาแล้ว คงไม่เหมาะหรอกค่ะคุณเนธาน เพราะท่านดยุคคงไม่รู้จักฉัน มะลิ รู้จักมารยาทดีพอที่จะไม่กระทำตามที่เขาบอก เหมาะสิครับคุณจัสมิน เพราะผมจำเป็นต้องพาคุณไปงานเลี้ยงนี้ด้วย อย่าลืมสิครับ ว่าคุณพ่อได้ฝากให้ผมช่วยดูแล เทคแคร์คุณ เรื่องนั้นมันก็จริงอยู่หรอก แต่เธอแอบคิดว่า ยังไงมันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดี เพราะถ้าเธอจำไม่ผิดแล้วก็ ท่านวิลบอกว่างานนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อเขากับหญิงสาวผู้เป็นลูกสาวของท่านดยุค ฉันคิดว่างานของท่านดยุคคืองานส่วนตัวของคุณนะคะคุณเนธาน เธอถามอย่างจริงจัง เนธานพยักหน้ารับคำอีกครั้ง เขาไม่ฟังคำทับทานของเธอ ครับ ผมยอมรับ แต่ผมไม่ยินยอม ทั้งคู่อยากให้ผมได้ผูกสัมพันธ์กัน เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ นั่นแปลว่าผมกำลังจะถูกคลุมถุงชน เขาพยายามทำหน้าเศร้า ให้เธอเห็นใจ จริงหรือนี่ นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว ยังมีการคลุมถุงชนกันอีกหรือนี่ จริงหรอคะเนี่ย นี่แสดงว่าคุณไม่ได้ชอบเลดี้โรสหรอคะ เขาพยักหน้าแอบทำหน้าเศร้า ให้เธอเห็นใจเขา และรอยยิ้มก็เกิดขึ้นในใจของคนเจ้าเล่ห์ ในที่สุด เธอก็เริ่มเข้าข้างเขาแล้วจบแล้วนะคะ มัจจุราชไร้หัวใจเนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ฝนตกพอดี โชคดีวันนี้ไม่มีเสียงฟ้าร้องนะ ก็ขอให้สนุกกับนิยายเนาะ หาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปใน playlist ในช่องของตาได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ